มีใครคิดว่าเป็นโรคจิตซินโดรมกันบ้าง มาเช็คอาการกันดู ว่าตัวคุณเป็นโรคจิตซินโดรม อาการที่1โรคจิตซินโดรม ชอบคิดมาก คิดมากจนปวดหัว ปวดคอบ่าไหล่ นอนไม่หลับ ใจสั่นกระวนกระวาย บางทีเป็นมากหน่อย หลายๆวันหลายๆคืน มักจะปวดหัวเวียนหัวอ่อนแรงด้วย รวมถึงหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็อ่อนเพลียเป็นประจำ เพราะคิดมากเป็นโรคจิตซินโดรมนั่นแหละ ถ้าเป็นเยอะๆหน่อย อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนหลากหลายอารมณ์ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวเศร้า ลักษณะเราเนี่ย ผมว่านะ คุณกำลังเป็นโรคจิตซินโดรม มาลองเช็คกันดูว่าพวกคุณมีอาการไหนกันบ้าง ตั้งแต่ปวดหัว ปวดคอบ่าไหล่ แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก หรือนอนไม่หลับ คิดมาก หรือไมเกรนถามหาไหม ลองมา checklist กันดู ใครมีอาการมาเม้นหนอกหน่อย ว่าเป็นอาการอันไหน 1 2 3 4 ไล่กันมาเลย